กรมการจัดหางานประกาศรับสมัครคนไทยไปฝึกงานที่ญี่ปุ่นนะครับผ่านองค์กร IM Japan ซึ่งครั้งนี้เป็นครั้งที่ 3 แล้ว แต่ว่าคราวนี้เขารับเฉพาะเพศหญิงนะครับในตำแหน่งผู้ฝึกปฏิบัติงานทางเทคนิค ประเภทงานอุตสาหกรรมการผลิต รับสมัครตั้งแต่วันนี้ถึง 26 มกราคม 67 ไม่เว้นวันหยุดราชการนะครับ ไปนู่นก็จะฟรีค่าตั๋วเครื่องบินทั้งไปและกลับเมื่อฝึกงานครบ 3 ปี ผู้ที่ผ่านการคัดเลือก เดือนแรกเนี่ยจะได้รับเบี้ยเลี้ยงประมาณ 80,000 เยนหรือว่าประมาณ 19,000 บาท ฟรีค่าที่พักค่าน้ำค่าไฟ ส่วนเดือนที่ 2 ถึงเดือนที่ 36 เนี่ยก็จะได้รับค่าจ้างประมาณ 35,000 บาทต่อเดือน ไม่รวมค่า OT พอฝึกครบตามกำหนดจะได้รับประกาศนียบัตรรับรองและเงินสนับสนุนการประกอบอาชีพอีก 600,000 เยนหรือประมาณ 145,000 บาท เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการประกอบอาชีพเมื่อเดินทางกลับไทย รวมรายได้ทั้งหมดจากการทำงานตลอด 3 ปีก็ประมาณ1,400,000 บาท ใครที่สนใจสามารถสมัครสอบที่เว็บไซต์กองบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศนะครับกรอกข้อมูลลงทะเบียนผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ในนั้นได้เลยก็เป็นอันเสร็จพิธี ทีนี้คุณสมบัติเบื้องต้นเนี่ยเขารับเพศหญิงนะครับอายุ 20-30 จบการศึกษาระดับม.6 ปวช ปวส ไม่จำกัดสาขาได้หมดเลยนะครับ แต่ว่าท่านจะต้องประวัติดีนะครับไม่มีประวัติอาชญากรรม โดยทางกรมการจัดหางานจะประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิสอบในวันที่ 31 มกราคม 67 ทางเว็บไซต์ของกรมการจัดหางาน เว็บไซต์ของกองบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศ และ Facebook IM Thailand ถ้าหากว่าท่านสนใจนะครับหรือว่ามีข้อสงสัยก็สามารถสอบถามสายด่วนทางกรมการจัดหางานได้เลย หรือสายด่วน 1506 กด 2 ครับ